สวัสดีครับผมJUMBOH GUITAR FIRE ครับผม โอ้โหนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับความน่าใช้นะครับของเจ้า POD HD ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ยังน่าใช้อยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือผมบอกได้เลยว่า เราตั้งข้างล่างนะครับอ่ามาดูเลยนะครับ เราตั้งข้างล่างเป็นโหมด preset นะครับ แล้วข้างบนเนี่ยเป็นโหมดก้อน สมมติว่าเราอยากจะ boost เห็นไหมครับ โอ้โห boost มาแบบเสียงดังแล้วที่สำคัญคือต่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้ด้วย โอ้โหแจ๋ว อ่าผมจัด balance แป๊บนึง เห็นไหมครับ อ่าเนี่ยเห็นไหม เราสามารถที่จะ boost overdrive ได้เลย อันนี้สมมติมันเป็นเสียง clean อยู่ สมมติเราตีคอร์ดอยู่แล้วอยาก สโลว์อ่อนๆ เห็นไหมครับ โอ้โห คือทำได้เลยอะนะครับนะมันง่าย นะครับ และที่สำคัญคือ ใครซื้อกับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรื่องตั้งเสียงให้เรียบร้อยอ่ะสมมตินี้เสียง clean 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 นะโอ้โหพอดีไปกด save มันนะครับ ต่อมาเป็นเสียง clean solo นะก็จะมี delay แล้วก็ต่อมา C ก็จะเป็น rhythm โอ้โห rhythm ครับพี่โบไม่ใช่โซโล่ นะโซโล่อยู่ตรงนี้ แล้วที่สำคัญคือเทคนิคการปรับเสียงของผมคือจะไม่ให้มันวีดหรือมันหอหรือ gain มันเยอะเกินไป นะครับ คือแต่มันคงความเล่นติดนิ้วและเหนียวเล่นติดมือแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนี่ขนาดอันนี้เสียงแบบโซโล่แบบไดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คือ balance กันทุกสายนะครับ ไม่มีสายไหนที่แบบว่า peak เกินไป อันนี้สายบน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แล้วออกชัดเจนด้วย เห็นไหมครับ ลูกเพี้ยนลูกอะไรต่างๆ คือมันได้ยินแบบชัดๆ มาโอ้โหแน่นอนด้วยนะครับอ่ะ tap ก็แล้วแต่ นะครับอันนี้คือผมไม่ได้ตั้ง tap ไว้นะครับนี่คือผมตั้งไปแบบว่า delay ตายตัวเลยนะครับสมมติว่าคุณโซโล่ไปเนี่ยคุณอยากจะ boost gain ให้มันเพิ่มขึ้นนะครับนะ ผมก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อ่านี่นะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่า dry นะครับ คุณอยากจะโชว์สาวโชว์หนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือปั่นได้เลย เห็นไหมครับคือกดปุ๊บมาเลยเนี่ยนะครับนะเนี่ยนะคืนหนึ่งคุณแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนเลยและที่สำคัญคือเนี่ยต่อออก เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้เลยหรือออก mono ไปยังมิกเซอร์แบบนี้ได้เลยเนี่ยโอ้โหคือมันน่าใช้มากๆอ่ะคุณนะครับและที่สำคัญคือผมมีเป็นสิบ สิบตัวเลยตอนนี้นะครับโอ้โหเนี่ยต้องระบายของกันนิดนึงเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ช่วงนี้มีเยอะมากๆนะครับมีแบบว่าเยอะมากก็คือรับซื้อมานั่นแหละรับซื้อมาแล้วก็เอามาแต่งเสียงเอามาลงไฟล์เสียงอัปเดตเฟิร์มแวร์ล่าสุดด้วยอ่านี่เป็นเสียง clean แบบว่าคอรัส นะครับไม่ว่าคุณจะต่อเข้า amp คุณก็กดเป็น line amp แบบนี้ก็ได้ นะครับแล้วก็ปรับที่นี่ผมปรับไว้เป็นอ่าโหมดอ่า Line and Studio นะครับก็คือเสียบได้หมดเลยทั้งหน้าตู้นะครับ แล้วก็ทั้ง amp อ่ามิกเซอร์ได้หมดเลยนะครับอ่านี่ก็จะเป็นแบบว่า Tube Screamer อ่านะครับอ่าต่อมา อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า preset ที่เอาไว้เล่นเพลงไวหน่อย มันก็จะแบบโหดๆหน่อยโซโล่ เห็นไหมมี gain ที่เยอะแต่ฟังรู้เรื่อง อันนี้คือเสียงที่คุณได้ยินจากกล้องเลยนะครับอ่าแล้วก็บูตได้ นะครับโอ้โหมันน่าใช้มากแล้วที่สำคัญคือเนี่ยนะ volume เนี่ยสามารถเป็นวาได้เลยนะแต่ขอขออนุญาตนะครับมือผมมือผมได้ไหมโอเคได้อยู่ เห็นปะ คือไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มอ่ะคือมันจบคือมันน่าเล่นมากแล้วเสียงนี่โคตรดีนะครับบอกเลยเลยว่า งบนี้นะครับแบบว่าโอ้โห นะครับ คือคุ้มอ่ะ อ่านี่เป็น clean แบบว่ามีคอมเพรสเซอร์ เห็นไหมครับคือปรับไว้ให้หลายแนวเลยนี่เป็นโซโล่แบบว่าอ่า slow เพลงช้าๆ อ่านี่ก็จะเป็น rhythm อย่างเงี้ยข้างบนนี้ก็สามารถที่จะเป็น เปิดปิดนะครับอ่า พวก delay reverb หรือว่าพวก อี คิว ได้ แต่ถือกับผมคุณไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องไปโอ้ยมัวจิ้มมัวโน่นนี่นั่นคือกดปุ๊บในข้างล่างเนี่ยเป็น preset เป็นเสียงได้เลย นะครับอ่านี่โซโล่ นี่เห็นไหมครับคือโซโล่แล้วเป็นเป็นเป็นเสียงได้เลย นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันมีเยอะมาก clean boost โซโล่หนักๆนะครับนั่นก็คือทำไว้เพียบเลยนะครับโอ้โหสิบหก preset อะคุณนะครับต่อคอมได้ด้วยอุ้ยโทษทีโทษทีนี่นี่ต่อคอมได้ปกติเลยนะครับเห็นไหมอ่านี่ครับใครซื้อของกระบอกนี่คือไม่ต้องห่วงเลยอันนี้มาบอกความน่าใช้และความคุ้มค่าของมันนะครับต่างๆนะครับพวกเมนูต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ เอาไปถึงคุณไม่ต้องแทบจะแทบจะนะแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยคือเปิด Master Volume นะครับเลือกไปที่ Line นะครับเสียบเข้ามิกเซอร์ได้เลย ปึ้ง เสียงออกเลยใช้ได้ นะครับนะ ดูดิเห็นไหมมันมีความทรงพลังของมันนะ คุณลองฟังเสียงดีๆนะครับ อันนี้ขนาดไดแบบน้อยๆนะ เห็นไหมอันนี้ผมดีดคอร์ดเฉยๆ เห็นไหมครับ เอฟเฟกต์เนี่ยนะครับมันเหมือนกันนะครับ แต่บางทีเนี่ยคนตั้งไม่เหมือนกัน อันนี้นะครับนะมันเป็นสิ่งที่เราเลือกได้ นะครับนะผมหมายความว่าอะไรผมหมายว่า มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่รู้เป็นพันเป็นหมื่นร้านอะไรแต่ทำไมคุณชอบกินร้านนี้ถูกไหมหนึ่งแน่นอนนะมันถูกใจมันอร่อยถูกปากมันโดนใจถูกไหมเหมือนกันครับผมนะซื้อเอฟเฟกต์กับผมนะก็ปรับเสียงให้คุณแบบถูกใจถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง <laughs> นะส่วนใหญ่จะถูกใจพี่โบเขาขาแย่อยู่แล้วนะไม่ต้องห่วง <laughs> เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมมันปรับแบบเล่นง่ายๆอ่ะไม่ว่ากีตาร์คุณจะแบบกี่บาทก็แล้วแต่นะครับมันคือมันเล่นได้หมดอ่ะ เห็นไหมอ่าบางคนเนี่ยไปเคยไปเจอรีวิวผมบอกถามหลายๆคนเคยไปเจอรีวิวมาคือเอฟเฟกต์ตัวเดียวกัน แบบพี่จัมโบ้เลยแต่บางทีปรับอาจจะ เสียงเนี่ยนะครับมันก็อาจจะจริตคนไม่เหมือนกันเขาเขาก็อาจจะชอบแบบเราอะไรอย่างนี้นะครับนะเออมันก็แล้วแต่ประมาณนั้นนะกันนะครับอ่ะโอเคเอาเป็นว่าใครชอบนะครับใครชอบเสียงประมาณผมก็จัดได้เลยคุ้มค่ามากๆนะครับตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยครับหมื่นบวกลบ แปดเก้าพันหรืองบเท่าไหร่ยังไงคุยกันได้มันมีหลายตัวไงมันมีเยอะมากๆไงแต่ละตัวสภาพก็จะไม่เหมือนกันสภาพตัวนี้กิ๊บกิ๊บเลยนะครับอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับนะก็ เลขสวยแล้วก็หม้อแปลงแท้แล้วก็ที่สำคัญคือตั้งเสียงอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ใหม่ล่าสุดเลยแล้วข้อดีของ Line หก คือเขาอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ตลอดเหมือน iPhone เลยอัปเดตเฟิร์มแวร์ตลอดนะครับดีมากๆแล้วใช้ดีด้วยนะถึกอึกทนด้วยและใช้ไปไม่ต้องกลัวสกปรกเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นสีดำ <laughs> จริงๆครับคนที่สกปรกบ่อยๆนะครับผมแนะนำให้คุณเอาพรมนะครับเนี่ยสมมุติว่าอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของคุณไหมเอาพรมวางไว้อย่างเงี้ยเนี่ยวางไว้แบบนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยวางไว้แบบเงี้ย แล้วเวลาคุณเหยียบเห็นไหมขี้ฝุ่นนะครับจากที่มันจะมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันก็อาจจะเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาคุณเหยียบในปุ่มแบบเนี้ยขี้ฝุ่นมันจะเข้าอย่างเงี้ยเห็นไหมครับอ่ามันก็ทำให้ลดลงได้นะครับหลังเล่นเสร็จควรจะเอาแปรง แปรงไว้สักหนึ่งอัน นี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะแปรงแบบนี้นะครับปัดหน่อยปัดเขาหน่อย ทนไม่ทน อย่าไปอ่านคอมเมนต์มากครับเชื่อผมมันอยู่ที่คนใช้ ถ้าคุณใช้แบบผมเนี่ยทำความสะอาดเช็ดถูมันบ่อยๆยังไงมันก็ไม่พังหรอกครับคุณ มันอยู่ที่คนใช้บางทีคุณใช้เนี่ยเหล้าเล่าหก น้ำหกฝนหกอะไรก็แล้วแต่แต่คุณไม่เช็ดเลยเนี่ย ผมบอกเลยยังไงก็พังยังไงก็เก่าถูกไหมอืมอันนี้ต้องพูดตามตรงถูกไหมอ่าอย่างผมเนี่ย เช็ดตลอด ปัดกวาดเช็ดถูใช้น้ำมงน้ำมันสปงสเปรย์ล้างมันคือมันใหม่ตลอดของอยู่กับผมไม่ต้องห่วงครับนะคุณดูได้เลยผมให้คุณดูได้เลยเห็นไหม เนี่ยทุกตัวผม เช็คผมทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดนี่ครับมันมันมันอยู่ที่คนใช้ไงบางทีนะครับว่าถามว่าทนไม่ทนเนี่ยนะครับบางทีอย่าไปอ่าน คอมเมนต์ที่เขาแบบว่า คือมันมีคนรู้จริงกับรู้ไม่จริงถูกไหมอืมอันนี้นี่ขอเล่าให้ฟังเลยเพราะว่ามันมีคนถามเยอะมากๆพี่อันนี้ทนไหมทนไหมอะไรเงี้ยบางคนใช้ไม่ทนสามเดือนก็พังก็มี แล้วเหยียบโอ้โหตะบี้ตะบันเหยียบอะไรเงี้ยมันมีเยอะแยะถูกไหม แต่ถ้าเป็นผมใช้จะใช้แบบถนอมถนอมรักษาสะอาดเนี่ยแบบนี้เห็นไหมครับ อ่าเพราะนั้นเอฟเฟกต์ตัวมันมีคุณค่ามันมีที่มาที่ไปมันมันมีดีอยู่แล้วพูดง่ายๆ แต่มันอยู่ที่คนนี่แหละครับอืมเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญเลยถูกไหมอ่าโอเคนะครับนะอ่ะโอเคเอาเป็นว่าน่าใช้โคตรน่าใช้เลยตัวนี้นะครับนะ ก็ สนใจติดต่อกันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด แอดไลน์มาได้นะครับน่าใช้มากๆนะครับตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญคือมีหลายตัวด้วยนะจ๊ะจัดไปครับผมร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งนะ ทักแชทแอดไลน์กันได้เลยนะครับแล้วก็จะเข้ามารับที่ร้านก็ได้กันนะครับจัดไปครับ